มีกล้วยหนึ่งหวีค่ะ จากนั้นเราก็คือจะปอกเปลือกนะคะ กล้วยนี้ใช้หำๆนะคะ เอ่อ มีเขียวปนเหลืองนะคะ ถ้าใช้กล้วยสุกเลยไม่ได้นะคะ มันจะ มันจะนิ่มค่ะ มันจะเละ แล้วก็ทำการปอกเปลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่น้ำปูนใสนะคะ อันนี้คือน้ำปูนใสของเรานะคะ เราจะเอาแต่น้ำใสๆของเขานะคะ แช่ลงไปให้ท่วมค่ะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราค่อยจะเอาไปเชื่อมกันค่ะ ค่ะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ กล้วยของเราก็จะเริ่มแข็งตัวนะคะ เราก็จะมาล้างน้ำปูนใสออกค่ะ สักสองน้ำค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะนำไปเชื่อมกันนะคะ ค่ะ เราก็จะนำมาเชื่อมนะคะ ใส่กล้วยลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่ให้ท่วมกล้วยเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จุดไฟนะคะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ น้ำเขาก็จะค่อนลงไปนะคะ
ค่ะ เราก็ต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็พยายามคนบ่อยๆนะคะ กล้วยจะได้สีแดงทั่วๆค่ะ
ค่ะ เราก็ต้มมาจนถึงครึ่งทางแล้วนะคะ น้ำก็จะเริ่มลดลงเยอะแล้วค่ะ สีก็จะเริ่มแดงขึ้นนะคะ ถ้าน้ำลดเยอะกว่านี้สีก็จะแดงเข้มขึ้นค่ะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยังต้มมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้ำลดมาจนถึงเกือบค่อนแล้วนะคะ เราก็ใส่มะนาวนะคะ หนึ่งซี่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลตกผลึกนะคะ หนึ่งซี่ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชูได้ค่ะ แล้วเราก็จะต้มต่อไปอีกสักนิดค่ะ อีกนิดนึงค่ะ หลังจากที่นี่ค่ะก็เริ่มแดงแล้วนะคะ เราก็จะคนคนแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนลงนะคะ ปรับไฟให้อ่อนเลยค่ะ ก็คนนะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ กล้วยของเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ กล้วยแดงเชื่อมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ใส่สารไม่ใส่สีนะคะ แต่ว่าเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ยังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ